สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนด้วยนะครับ มีสมาชิกถามกันมานะครับว่าแบตมันบวมครับ ซื้อมาใหม่ๆเกิดจากอะไรนะครับ ทำไมแค่ใช้ใช้ไปแล้วมันบวมแล้วก็ยัดไม่เข้าแล้วแบตก็เซลล์เสียเลยนะครับ มันมีวิธีที่ใช้งานอย่างถูกวิธีนะครับ ก็คือ สมมุติว่าเราจะ บินนะครับ เราชาร์จเต็ม 100%ไว้ 4 เม็ดนะครับชาร์จเต็มไว้ 4 เม็ด แต่สมมุติว่าภายใน 5 วันเนี่ยเราไม่ได้บินเราไม่มีเวลาบินนะครับ เราต้องเอาไประบายออกให้เหลือ 3 เม็ดนะครับ วิธีการเก็บจะเก็บแค่ เห็นไหมฮะจะเก็บไว้ที่แค่ 2 กับ 3 เม็ดเท่านั้นนะครับเห็นไหม2 กับ 3 เม็ดเลี้ยงเซลล์ไว้นะครับ อย่าเก็บที่ 4 เม็ดนะครับ ถ้าเก็บ 4 เม็ดนะครับ มันจะเต็มนะมันจะ เก็บ 4 เม็ดแล้วเราไม่ได้บินเก็บไว้เป็นเดือนนะครับเห็นไหมฮะ นี่เก็บเนี่ยอย่างเงี้ยเก็บผิดวิธีนะครับ อันนี้ต้องเอาไปบินก่อนนะครับ ถ้าเก็บไว้ 5 วัน 6 วันแล้วเนี่ยต้องเอาไปบินนะครับ ถ้าไม่บินแล้วเสี่ยงบวมนะครับ ไม่เสี่ยงแล้วครับบวมแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม โพลิเมอร์นะครับ มันจะทำการ discharge ตัวเองไม่ได้นะครับ ยกเว้นถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆ เขาจะมีตัว discharge นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กๆเนี่ยแบตโดรนรุ่นที่ราคาไม่สูงเนี่ยมันจะไม่สามารถตั้งค่า discharge ออกตัวเองได้นะครับ เราก็ต้องมีวิธีการเก็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็น881นะครับ2ครับ3อะไรทั้งทุกรุ่นครับที่เป็นแบตโดรนนะครับ ยกเว้นมินิ DJI mini 1อย่างเดียวนะครับ ที่ไม่บวมนะครับก็ดำๆนะครับ แล้วก็เวลาเล่นนะครับ พยายามลงที่ 20%ถึง 30%แล้วก็ลงจอดได้แล้วนะครับ 30%อย่าต่ำกว่า 20 นะครับ อันนี้ ก็เสี่ยงแบตเสียด้วยเหมือนกันนะครับโอเคนะครับ ขอให้ใช้งานอายุแบตเตอรี่ไว้ในยาวนานนะครับ ผมรันเมืองราชครับ ขอบคุณครับ